ให้เราเป็นฝีพระหัตถ์ที่รุ่งเรืองที่สวยงามที่เจริญดีงามของพระเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ก็เวลาก็ ผ่านย่าง เข้าปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ด้วยความรวดเร็ว ข้อคิดในช่วง เริ่มต้นปี ข้อคิดในช่วงการตั้งใจอะไรใหม่ๆในชีวิตใหม่ๆของเรา ผมก็อยากจะนำพระวจนะ ที่ ให้ข้อคิด เกี่ยวกับการดูแล รักษาใจของเรา มาเป็นพระคัมภีร์เริ่มต้น ของปีนี้นะครับ ในพระธรรมสุภาษิตนะครับ บทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามเขียนไว้ว่า จงระวังรักษาใจของเจ้า ด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ ใจของเราพระคัมภีร์บอกว่าสำคัญที่สุด สำคัญที่สุด และก็ในพระคัมภีร์ สดุดี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อแปดนะครับ บอกว่าพระเจ้าจะทรงอารักขา การเข้าออกของท่าน บัดนี้และสืบไปเป็นนิจ พระเจ้าจะอารักขาการเข้าออก เข้าออกตรงไหน ตรงไหนที่มีการเข้าออก วันนี้ผมก็อยากจะเน้นว่า สิ่งสำคัญที่สุดจุดสำคัญที่สุดในการเข้าออกประตูที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือประตูใจนั่นแหละครับ ประตูใจอย่างที่สุภาษิต บทที่สี่ข้อยี่สิบสามบอกว่า รักษาใจเพราะใจเนี่ย เป็นที่เริ่มต้นของชีวิตนะครับการเข้าออกถ้าเราพูดถึงประตูนะครับประตูเนี่ยมันมีทั้งสามารถเข้าได้และก็สามารถออกไปได้ประตูบานเดียวกันเนี่ยแหละครับทำหน้าที่ สามารถทั้งเข้าและออกอันนั้นก็คือ ประตูใจเราก็เช่นเดียวกันนะครับมันมีสิ่งที่เข้ามา และมีสิ่งที่ออกไป เราอยากให้พระเจ้าอารักขาประตูใจ ควบคุมการเข้าออกสิ่งต่างๆที่จะเข้าออกจากใจของเรา อะไรที่จะเข้ามาในใจ ให้พระเจ้าช่วยคัดกรองช่วยอารักขาสิ่งที่ไม่ดีอย่าให้เข้ามาอย่าให้ออกไป แม้ว่าความตั้งใจดีๆหลายอย่างอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในปีที่ผ่านมา ก็อย่าทิ้งอย่าล้มเลิกอย่าให้ออกไปจากใจของเราแต่ขอให้อยู่ในใจของเรานี่แหละและเริ่มต้นใหม่ว่ากันใหม่ในปีใหม่เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีควรค่าในการเก็บเอาไว้ส่วนอะไรก็ตามนะครับที่จะออกจากใจนะครับก็ขอพระเจ้าที่จะคัดกรองด้วยเช่นเดียวกัน คัดกรองเพราะฉะนั้นสิ่งดีอย่าให้ออก สิ่งไม่ดีอย่าให้เข้านะครับใจของเราเนี่ยครับประตูใจของเราเนี่ยเรารับอะไรเข้ามา ก็จะมีผลกับชีวิตของเรา พระคัมภีร์ถึงบอกว่าให้รักษาไว้เพราะว่ามันมีผลต่อชีวิตของเรา คำพูด ที่เราได้ยินขออย่าให้มีผลกระทบในทางลบกับชีวิตของเรานะครับ ภาพต่างๆสิ่งต่างๆที่เรามองเห็น มันก็ผ่าน ประตูใจประตูความคิดของเรามาก็ขอให้ เรา เห็นภาพที่จะมีผลกระทบเชิงบวกกับชีวิตของเราภาพที่เป็นภาพเชิงลบไม่ต้องเอาเข้ามาในชีวิตของเราประสบการณ์ที่เราผ่านมาและเรามีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างกับประสบการณ์นั้นประสบการณ์ที่ดีขอพระเจ้าทรงอารักขาและเก็บไว้ ประสบการณ์ที่ไม่ดีขอพระเจ้าทรงนำออกไป เพื่อเราจะมีจิตใจที่แข็งแรง ใจของเราจะได้รับการดูแลรักษาจากพระเจ้า และใจนั้นจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีก็ขอปีใหม่นี้นะครับพี่น้องจะรักษาใจของท่านให้พระเจ้าอารักขาสิ่งที่จะเข้าออก มาในใจของท่าน ให้เราเป็น ฝีพระหัตถ์ที่รุ่งเรืองที่สวยงาม ที่เจริญดีงามของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรนะครับถ้าพี่น้องชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราพบกันอีกนะครับสวัสดีครับ